สวัสดีค่ะ แวะมา say good night เชื่อว่าหลายคนที่เรียนภาษาอังกฤษต้องเคยท่องคำนี้ hit แปลว่า การชน การตี การชก การต่อย แล้วก็คำว่า sack เราก็ท่องกันมาว่า แปลว่าถุง แปลว่ากระสอบ แต่คุณคะพอเราเอาคำสองคำนี้มารวมกันเป็น hit the sack ไม่ได้แปลว่าซ้อมกระสอบนะจ๊ะ คือคำว่า hit the sack เนี่ย เป็นสำนวนภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า go to bed คือ to hit the sack มีความหมายเท่ากับว่า to go to bed ยกตัวอย่างเช่น It's quite late, I am going to bed ก็สามารถพูดได้ว่า It's quite late, I'm going to hit the sack มีความหมายเหมือนกันค่ะ และอีกคำหนึ่งที่เราสามารถใช้แทน go to bed ได้ก็คือคำว่า hit the hay เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าใครเบื่อกับการพูดภาษาอังกฤษคำเดิมๆว่า I am going to sleep, I am going to bed, it's time for bed อะไรเงี้ย ลองเปลี่ยนมาใช้คำว่า I'm going to hit the sack หรือ I'm going to hit the hay ก็ได้นะคะ ชอบคำไหนก็ใช้คำนั้นค่ะ ส่วนตัว Su Chano ชอบคำว่า sack ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่า It's quite late here now and I am going to hit the sack. See you in the morning. Night night.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.